รหัสดาว 78 รายงานตัวครับ นี่เป็นคำพยากรณ์ของดวงเดือนมิถุนายน 2566 นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ ครับได้โปรดกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในคราวต่อไป คำพยากรณ์ในคราวนี้ครับก็จะเป็นภาพรวมนะฮะของเดือนมิถุนายนนะครับ โดยการใช้ไพ่ในการออกคำพยากรณ์นะครับ ไพ่เนี่ยก็จะมีอารมณ์ภาพอารมณ์ไพ่นะครับ ในแบบที่จะสามารถให้รายละเอียดหลาย ๆ อย่างเนี่ยในแบบที่ ดาวนะให้เราไม่ได้ แต่ก่อนอื่นนะครับที่จะเข้าสู่การพยากรณ์ก็ต้องมีขั้นตอนที่สำคัญอันหนึ่งครับ ก็ต้องเลือกไพ่กันก่อนนะครับผมครับไพ่จะมี 3 กองให้เลือกนะครับ ก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ เลือกไพ่มา 1 กองจากกองทั้ง 3 นะครับ ตัวผมเองก็จะเป็นตัวแทนเปิดให้คำพยากรณ์ก็จะใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจ เรามาตั้งจิตอธิษฐานเลือกไพ่ไปพร้อมๆกันนะครับ ครับสำหรับช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็เรียกได้ว่าการที่ตัวท่านเนี่ยมีความยึดมั่นในแนวทางนะครับ ในอุดมการณ์ในอุดมคติอะไรต่างๆ เหล่านี้เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในการที่หล่อหลอมความคิดหล่อหลอมการกระทำอะไรต่างๆ การตัดสินใจอะไรเนี่ยแน่นอนครับก็ต้องอยู่บนตัวเองเป็นหลักนะครับนะ การคิดอ่านการทำอะไรเนี่ยก็คือการได้รับความรู้ได้รับความเข้าใจเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะรวมลงให้อยู่ในตัวเราเอง แล้วก็ออกมาเป็นการตัดสินใจเป็นกระบวนการอะไรต่างๆทำมาได้เรื่อยๆ ตัวคุณเองก็เรียกได้ว่าเกิดความสบายอกสบายใจในการที่คุณจะดำเนินชีวิตดำเนินแนวทางไปตามเรื่องราวเหล่านั้น ทีนี้เรามาดูสิครับว่าเราจะเดินทางผ่านเดือนนี้กันไปเนี่ยจะไปถึงอีกฝั่งหนึ่งนะจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ บอกได้เลยครับว่าสิ่งที่คุณทำมานะฮะ เขาเรียกว่าไง คนก็เห็นนะ คนเห็นนะเห็นคุณค่านะครับ เห็นคุณค่า เรียกได้ว่ามีความชัดเจนนะครับ ความชัดเจนความเป็นตัวคุณเนี่ยแหละ มันทำให้คุณค่า เป็นที่โดดเด่น คุณค่าเป็นที่น่าจดจำนะครับ ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ เรียกได้ว่าถ้ามาถูกทางเนี่ย ผลที่สะท้อนออกมาคือ ภาพที่คนอื่นมองเราเนี่ย มันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ก็เท่ากับว่าสิ่งที่ทำมานั้นก็ถือได้ว่าเหมาะสมและก็เหมาะควรแล้ว ไม่งั้นเนี่ยคนที่เขามองคนที่เขารู้สึกเนี่ยเขาก็จะไม่รู้สึกต่อเราเนี่ยดีขนาดนี้ ดังนั้นก็ขอให้มั่นใจครับ ค่อยๆดำเนินเดินทางไปตามที่แบบที่เดินมานี่แหละนะครับ ก็จังหวะที่เดินมาเนี่ยก็เรียกได้ว่ามันจะมีความแน่นหนามั่นคงเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าคุณเองก็จะมีความมั่นอกมั่นใจนะครับ มั่นอกมั่นใจ ถึงจะดูเหมือนนิ่งๆนะครับ แต่ว่ามันมีความเคลื่อนไหวอยู่ในที เพราะว่า ในความเคลื่อนไหวเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นความเคลื่อนไหวอยู่ในสติเป็นความเคลื่อนไหวอยู่ในปัญญานะครับสติปัญญามันจะพอกพูนขึ้นเกิดมากขึ้นนะครับมีความมั่นคงทางจิตใจเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าความแน่นหนามั่นคงเนี่ยมันจะเป็นสิ่งสำคัญในการที่คุณจะ produce สิ่งต่างๆออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจชิ้นงานการผลิตอะไรก็ตามนะฮะที่จะออกมาจาก ความคิดความอ่านของคุณเนี่ยมันจะเป็นตัวสำคัญในการที่จะทำให้ตัวคุณเนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่า มีออกมีเข้านะฮะมีออกมีเข้านะครับ ค่อนข้างมั่นใจกับตัวเองมากๆตอนนี้ว่า ฉันมาถูกทางแล้วฉันมีความแน่นหนามั่นคงในเรื่องของความคิดความอ่านในเรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะซึ่งเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าบางทีคนเราเนี่ยหากไม่เกิดความมั่นคงในทางอารมณ์เนี่ยนะมันก็จะแบบว่าไม่เกิดความไม่มั่นใจตัวเองหากเรามีความมั่นคงในอารมณ์มั่นคงในความรู้สึกที่มีต่อตัวเราแล้วแล้วก็ไอการที่เราจะทำสิ่งต่างๆต่อไปเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่เรียกว่าทำได้เพราะว่าการที่จะขยับไปข้างหน้าได้เนี่ย ข้างหลังมันต้องแน่นซะก่อนนะครับข้างหลังมันต้องแน่นซะก่อนดังนั้นเนี่ยภูมิความรู้นะครับภูมิปัญญาเนี่ยเรียกได้ว่าใช้ได้แล้วล่ะในจังหวะตรงนี้ แต่ไม่ว่าเราจะมีความคิดความอ่านอะไรสักขนาดไหนเนี่ยนะครับบางครั้งนะครับก็มีความไม่มั่นใจเกิดขึ้นบ้างนะครับมีความไม่มั่นใจเกิดขึ้นบ้างเพราะโลกนี้เป็นโลกของความไม่แน่นอนนะครับแต่การที่เราอยู่ภายใต้ความไม่แน่นอนเนี่ยนะฮะมันก็ต้องเรียกได้ว่าต้องตัดสินใจอะไรหลายๆอย่างคนเราบางครั้งก็ดูจะเลี่ยงๆนะฮะดูเหมือนจะเลี่ยงๆเรื่องการตัดสินใจอยู่พอสมควรต้องตัดสินใจครับ คือจริงๆก็ถึงจะไม่ชอบแต่ก็ต้องตัดสินใจต้องเลือกต้องอะไรบ้างนะฮะอะไรประมาณนี้นะครับ บทบาทที่ตัวคุณเองเนี่ยได้รับมาภาพรวมที่คุณได้เดินทางมาเนี่ยผมมองว่าถือว่าใช้ได้แล้วนะครับก็เรียกได้ว่าพอเราทำอะไรได้มาถึงจุดหนึ่งขั้นหนึ่งเนี่ยเรื่องราวมันก็จะบีบให้เราเนี่ยขยับในลำดับต่อไปแล้วก็ทำในลำดับต่อไปจะเห็นได้ว่านะฮะก็เรียกได้ว่าจะต้องเป็นคนที่อยู่ภายใต้การแสดงที่เรียกได้ว่าหลายบทบาทนะครับหลายบทบาทไอการที่เราจะชอบหรือไม่ชอบไอการที่จะเป็นแบบนี้เนี่ยมันไม่สำคัญเท่าที่ว่าตัวเราเนี่ยก็ต้องเรียกได้ว่าใช้บทบาทต่างๆเนี่ยให้ถูกต้องใช้บทบาทต่างๆให้เหมาะสมนะครับคนบางทีเนี่ยนะเขาไม่รู้ลึกๆเรานะฮะว่าเรานั้นเป็นคนอย่างไรแต่การแสดงออกเนี่ยเขาเรียกว่าต้องเลือกให้เหมาะสมเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยตัวเราเนี่ยก็จะไม่สามารถมีบทบาทที่เรียกได้ว่าเป็นที่ยอมรับในสังคมในเรื่องราวในสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยู่ได้นะครับก็บอกตามตรงว่าบางครั้งก็เหมือนกับไม่ค่อย จะเป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าการแสดงออกนะฮะมันบางครั้งมันก็ไม่ใช่ตัวเราแต่บางทีตัวเราก็ต้องเก็บไว้ข้างในฮะน้ำขุ่นอยู่ในน้ำใสอยู่นอกจริงๆครับนะก็ สรุปแล้วตอนท้ายเดือนก็จะรู้สึกตัวเองเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ก็ต้องดำเนินเรื่องไป ทีนี้เรามาดูสิครับว่าเลือกไพ่อะไรกันไว้บ้างนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่1นะครับโอ้โหอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าถึงจะต้องใช้เวลาในการดำเนินงานค่อนข้างนานนะครับแต่ก็เลือกสิ่งที่เรียกได้ว่ากำไรมากนะครับเขาเรียกว่าลงทุนน้อยแต่ได้กำไรมากอาจจะต้องใช้เวลาในการบ่มเพาะนานพอสมควรแต่ว่าผลได้ผลลัพธ์เนี่ยก็มองว่าคุ้มค่ากับที่ได้ลงแรงไปนะครับ คือเป็นคนมองการไกลนะครับมองการไกลแล้วก็เลือกสิ่งที่ ตัวเองเนี่ยทำได้นะฮะแล้วก็ทำได้ดีนะครับ ก็อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะครับแต่ว่าสำเร็จครับแล้วก็ไปได้ดีทีเดียว สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่2นะครับโอ้อันนี้เนี่ยงานส่วนใหญ่จะอยู่เบื้องหลังนะฮะแต่งานเนี่ยจะเป็นลักษณะงานที่นำพาความสุขความสบายใจมาสู่ผู้อื่นซะเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับตัวคุณเองถามว่าความสุขใจของการได้ทำงานทำอะไรต่างๆเหล่านี้มันก็มีนะฮะไม่ใช่ว่าตัวเองนี่จะฝืนซะทีเดียวนะฮะแต่ว่างานต่างๆเนี่ย จะนำความสบายใจมาสู่ผู้อื่นเนี่ยถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วผมบอกได้เลยว่ามากกว่าใครมาหาคุณก็สบายใจอ่ะนะได้รับความสบายใจกลับไปได้รับสิ่งที่ดีๆกลับไป ตัวคุณเองก็จะรู้สึกดีว่าได้ทำหน้าที่ได้นำพาความสุขความสบายใจมาสู่พวกเขาเหล่านั้นสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่3นะครับไม่หวั่นเกรงอะไรนะครับ เพราะชีวิตคือการเดินทางนะครับการเดินทางไปในท้องทะเลย่อมไม่สามารถคาดการณ์ได้อย่างแน่ชัดว่านะฮะจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะฮะแต่ไม่ว่านะฮะจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคุณก็พร้อมที่จะรับมือกับเรื่องราวและสถานการณ์ทุกอย่างด้วยความรู้ความชำนาญที่คุณมีนั่นเองครับผม ครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนมิถุนายน 2566 นะครับก็เรียกได้ว่าเริ่มต้นกันมาดีแล้วอุดมคติความคิดแนวความเชื่ออะไรต่างๆเนี่ยซึ่ง ลงหลักปักฐานลึกแล้วนะครับจะทำให้เกิดความแน่นหนาความมั่นคงทางอารมณ์และความรู้สึก จนสามารถผลิตนะฮะ ชิ้นงานผลิต ทุกสิ่งทุกอย่างที่ออกมาจากตัวคุณได้นะครับแต่ทีนี้เนี่ย บางทีเนี่ยก็อาจจะดูเหมือนว่า ตัวคุณอาจจะไม่ค่อยเป็นเหมือนตัวคุณสักเท่าไหร่เพราะว่าต้องฝืนอะไรอยู่ ก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับผ่านเหตุการณ์ต่างๆไปได้ประสบความสำเร็จด้วยดีตลอดไปครับผม